อ่าสุภสิทธิ์ทางสปอร์ต เลนบีนั้นเป็นหมายเลขห้าศูนย์หกครับ
ห้าศูนย์หกเป็นของทีเด็ดบ้านเพชรครับ
เสียเบลจัดให้ อ่าเดี๋ยวรอสัญญาณกรรมการนะครับ
รถเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะครับ
มาดูครับ เลนบี ไข่แล้วมันหมูลืม
ฮะ เลนบีห้าศูนย์หกครับ
เออ
เป็นของครับทีเด็ดบ้านเพชร
ครับผม
ตอนนี้รถเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ ยาวยาวมีจำหน่ายนะครับ
นี่ฮะ นี่รุ่นนี้นี่เขายังไม่ปล่อยทีเด็ด
ใช่ครับ เวลาที่วางไว้ที่โพเดียมนะ สิบสองแปดสามเจ็ดครับ
โอ้โห
ยืนเป็นแล้ววางไว้โพเดียมก่อนเลยครับ
รุ่นนี้ตัดสี่ battle เลยครับ
ตัดสี่ครับรุ่นนี้ตัดสี่เลย เข้าไปครับเข้าไฟแล้วครับเข้าไฟได้เลยครับ รถแต่ละคันนะครับติดฟิล์มดำนะถ้าพร้อมเข้าไฟนะเข้าไฟสัญญาณนะครับหน้าเส้นนะครับ แท็กบีครับสิบสามห้าเก้าแปด มาเข้ามาครับ
มาต่อเนื่องมาเลยครับ
ยาวมายาวมา
ช่างเอ็ม
ใช่ครับ
นะ
ห้าศูนย์สี่เป็นช่างเอ็มอู่ช่างเอ็มฮะ track B track A ห้าศูนย์สามครับบอมอู่บานปลาย
อ่า โอ้โหสวยทั้งคู่
โอ้โห
ซุ้มมะขาม
เนี่ยซุ้มมะขามก็เป็นสปอนเซอร์งานวันนี้ของเราด้วยนะขอบคุณนะ อ่ะไม่ถอยแล้วครับไม่ถอยแล้วเข้าไฟเลยครับไม่ถอยแล้วครับ อู่ช่างเอ็มครับไม่ถอยแล้วครับเข้าไฟอย่างเดียวแล้วครับ
ใช่ รหัสหัวรุ่นที่ห้านะครับ
ใช่ครับหัวลากครับ
อ่า
รีแมทเทียวครับ แท็กเอครับเป็นห้าศูนย์ส
โอ้ช่างเอ็มออกไปก่อนนะ ทางสปอร์ตตามไป
อ่า
เขียวเป็นยังไงไปดีครับช่างเอ็มต่อเกียร์สวยครับโอ้โห
ไหนมา
นิวทางสปอร์ตก็ไม่ได้หน้าครับสับยัดเข้าไป สิบสองจุดห้าศูนย์ห้า ครับในเลน A ครับ สิบสี่จุดเก้าสี่ศูนย์ ครับในเลน
ครับผม
A ของช่างเอ็ม
ผมผมจดไม่ทันแล้วครับคุณพี่ครับ มองไม่เห็นเลยครับ
มองไม่เห็น
คนเต็มไปหมดแล้ว
ก็ขยับมาตรงนี้ครับก็ขยับมาตรงนี้นะครับผู้ชม
อ่ะหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ
สีชมพูนี่ของใครเอ่ย อ่ะชูได้เลยครับแท็กเอครับชูขึ้นมาเลย ชูระวังติดเลยครับ อ่าถอยเข้าไปครับ อันนี้น่าจะเป็นคันใหม่แน่เลย ห้าศูนย์สามศูนย์เนี่ย
อ่าห้า
น่าจะคันใหม่ครับ
อ่า
รุ่งเรือง ประสบโชค ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค
นะฮะเข้าไปได้เลยนะครับ
แท็กบีนะครับจะเป็นของ ห้าศูนย์หนึ่งครับ โอ้โหดูไปครับ เอ๊ เกียร์เข้ายากหน่อยเป็นใช้เบิ้ลนะเบิ้ลช่วย เจมส์ซังครับรันที่สองครับห้าศูนย์หนึ่งครับรันแรกทิ้งเวลาไว้ที่ สิบสี่จุดสองแปดสอง นะครับ ไม่ถอยครับเจมส์ซังครับ ชูเข้าไฟเลยครับนั่นแหละครับ อันนี้น่าจะใช้ห้าศูนย์ห้า ทีเด็ดบ้านเพชรครับ